ควายตัวผู้ตัวแม่
ตัวเมียครับตัวเมีย
ตัวเมียควายงามพี่น้องควายเลี้ยงควายงามเพิ่นว่า อายุจักเดือนครับ ฮะ สิบสี่เดือนลูกบักไดครับพี่ลุงพันหลอดนี่บ่
ลูกผมครับครับ
เบิ่มบ่เบิ่มจูเนียร์หรือเบิ่มพันล้าน
ลูกพันล้านครับแต่ว่าไปเขาเจ้าเฮ็ด
เพิ่นว่าเบิ่มไหนเบิ่มเบิ่มเบิ่มลูกเบิ่ม
ครับไปเสียไป
ใบบ่มีเด้อพี่น้องห้องเท่าใดห้องไว้เท่าใด
ไปเศร้าหาครับ
สองหมื่นห้าพันบาทกกหางบักใหญ่ครับ ลำ
หางมาแล้ว
ต้นโตท้ายหางเบิ่งเล็บแข้งเล็บขาเรา กกหางเราพี่น้องคุณได้ ท้ายบักเน่าตัดเอา ควายได้คลิปหนึ่งพอดีพี่น้องครับ มูสูงเนาะสูงเมตรสามสิบบวกบวกๆเนาะ
สามร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบวกบวกๆพี่ เอาเบิ่งห้อง ห้องละห้องอีกเบิ่งราคา
สองหมื่นห้าพันบาท
เอาขอเลขโทรศัพท์
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าสี่ศูนย์เจ็ดครับ
เก้าสี่ศูนย์เจ็ดงัวสูงเม็ดงัวทางไหนไอ้ควายทางไหน
ก็จากกันย่างตลาดครับ
ย่างตลาดกาฬสินธุ์เนาะเอาขอบคุณมากครับผม